ทำไงอ่ะ
Ellie, you gotta do something.
Oh, gotta be her.
Get the kid and find the guy. I'll go for the door.
Oh, God damn it.
I've got the door.
โอเค ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับ The Last of Us Part หนึ่ง ใน ดี แอล ซี Left Behind นะฮะ เป็นตอนที่สามนะครับ โอเค กำลังหน้าสิวหน้าขวานนะ ไปกันต่อ อยู่ไหนวะ
Shit. Shit.
Hey, over there. I saw something.
What? What is it? You, you little shit.
ไปนี่เลยแล้วกัน ไม่ถึงว่ะ
Oh shit, you see that?
Who's over there?
Whoa!
เอาเวรกรรม
Here she is! Ah!
กำลังมาเลย ในนี้ตันใช่ไหมเนี่ย เอาพอดีเกิน
Don't lose her!
อยู่ไหนอีก
She over there? She's not here. Fan out! Watch my back! You're gonna pay for that!
หมด หรือเปล่า ยังเพลงยังไม่หมด ขอ จบ
That's that.
มีใครแจกกระสุนไหมฮะ ไม่แน่ใจ part นี้จะสั้นไหมนะฮะ เพราะว่าดูมันเหมือนจะใกล้จบแล้วอะถ้าสั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ถ้าเปิดไปก็เจอลุงก็จบแล้วดิ ตายละ โอเค คงไม่มีอะไรแจกไปเจอลุงเลยแล้วกัน
All right, Joel. Let's...
อุ้ยยังไม่หมดหรอ
Oh!
Down there, by the door!
Fuck,
We got her pinned down!
fuck!
Go finish her!
ตายแล้ว น้องโดนลุม
Fuck you! Fine. You wanna do this? <sighs> Let's do this.
อือหือ อือหือ เอาโอ้โห สู้ไม่ได้อะ โอ้ย หนีก่อน ไม่ไหว มันตามมาติดติด เอ้า โดนแล้วผม มา เอาใหม่นะ มันอยู่ทางนั้น มาโอ้โห มันก็ว่าอยู่มันยิงมาจากไหน อือหือ จนได้ มา อีกรอบ อืม ออกมา โอ้โห ดูมัน แม่งโคตรลุมอ่ะ โอ้ สองตัว เดือนนัดเดียว หนีก่อน อือหือ อือหือ โอ้ย แม่งไม่ ไม่หยุดเลยเว้ย โอ้ ทางนู้นอีก ไม่ได้ ไม่ได้ หมดแล้ว เอ้า อยู่ไหนวะ
Cover me! I'm moving up! Got your back! Hey, I see her! Behind the crates! Don't lose her!
เรียบร้อย ผู้ติดเชื้อมาเหรอทำไงดีเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาอีกแล้ว อืมผู้ผู้ติดเชื้อมา เราก็แย่เหมือนกัน ต้องหาหิน นี่หนีมาไกลมากเลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่น เติมซะหน่อยดีกว่า ข้างนอกมันเยอะมากนะฮะ ผมกลัวผมพลาด โอเค ยังไม่หมดเหรอ หมดยัง น่าจะหมดแล้วแหละ
If anyone's alive, don't even think about surprising me! You'll end up like your friends, you hear me? Yeah? <sighs> Yeah.
โอเค จะมาอีกไหม เหลือ <laughs> อย่างละนัด โอเค เอาจริงๆก่อนจะมาถึงตรงนี้นี่ผมตายไปหลายรอบนะฮะ <laughs> ไม่รู้จะหนีไปทางไหนมันลุมอะ โอเค น่าจะเท่านี้ เหมือนมีผู้ติดเชื้อมาช่วย ไป
You better be alive, Joel.
อ้าว อ๋อ ย้อนมา
Barricade the door!
น่าจะกำลังหนีกัน
This way.
มีปืนไหมอ่ะ
Ellie!
ไม่มีปืน มีแต่มีด
What about our backpacks? Fuck the backpacks. Shit!
โอ้ย เต็มไปหมดเลย
The gate! Help me lift it!
รอดไปเนี่ย เอา เร็ว
Find something to prop it up with. I'll hold it. Hurry!
ไหนอะไร เร็ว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 อะไร อ๋อ นี่
Ellie, they're almost through. Ellie!
เออ
Okay, go!
เอา แล้วไปไงต่อ นี่เหรอ ไม่ได้ เอ้า ต้องให้ไลลี่เปิดเหรอ
Through here.
ไอ้ยา ทางนู้นก็มี
Ellie, you with me?
Yeah, I'm, I'm right behind you. Keep running.
เอา เออ เออ ไป ต่อ เอา ไลลี่โดน เออ
All right.
เอาไปสองทีครึ่ง
Up the stairs. The scaffolding? That's our way out.
ใครผู้ติดเชื้อ
Oh, they're behind us too.
เอาไม่ได้เหรอ เอาเวรกรรม พายลี่ตายตลอดเลย <laughs> แล้วไปทางไหนอ๋อ ทางนี้
Oh, they're behind us too.
This way. Go, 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 go.
They're getting closer.
ทางไหนอะ
Follow me.
ทางนี้ เอา เอาไลลี่นำไปแล้ว เอา
Ellie!
เร็วเร็วเร็ว
I'm good, I'm good. Just keep going.
ทางนู้นก็มี
There's an open window.
แหมบทจะมานี่มาเต็มไปหมดเลยนะ
We're almost out.
ทางไหน เอาขึ้นไงอะ อ๋อ
Reach up. I got you.
Oh, God.
Give me your
เอาเวรกรรม ลุก เอ้ย มาแล้ว
Quickly!
เร็ว เอา โอ้โห โหดมาก ติดเหลืองไหมเนี่ย โอเค หมดแล้วเหรอ โอ้
I think it's clear.
Ellie.
ทำไม
Ellie, your arm.
อ๋อ นี่คือสาเหตุที่เอลลี่ติดเชื้อนะฮะ มันจะจากตอนนี้
No. No, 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 no.
เอาไลลี่ก็โดนด้วยเหรอเนี่ย อ๋อ ใช่ที่เอลลี่เล่าตอนจบให้ฟัง อือฮึ อ๋อ ลุง กลับมาลุงแล้ว
Don't worry. I've done this before.
ทำมาตอนไหน
Kind of an expert. Ish. Just stay calm.
<laughs> มือสั่น
Stay calm.
อืม
There's some more stuff over there you can break.
What are we gonna do?
The way I see it, we got two options. Option one, you take the easy way out. It's quick and painless. I'm not a fan of option one. Two, we fight.
Fight for what? We're gonna turn into one of those things.
There are a million ways we should have died before today. And a million ways we can die before tomorrow. But we fight for every second we get to spend with each other. Whether it's two minutes or two days, we don't give that up. I don't want to give that up. My vote? Let's just wait it out. You know, we can be all poetic and just lose our minds together.
What's option three?
Sorry. Come on. Let's get out of here.
โอเค และแล้ว ไลลี่ก็น่าจะกลายเป็นผู้ติดเชื้อแหละฮะ เอลลี่ก็น่าจะรอดนะฮะ เพลงนี้ไม่รู้ลิขสิทธิ์ไหมนะฮะ ล่าสุดก็โดนไป <laughs> เออ โดนลิขสิทธิ์ไปนะฮะ part น่าจะ part สุดท้าย อ่า ของ The Last of Us แหละมั้งนะครับ โอเค เกมต่อไปจะเป็นเกมอะไรยังไม่แน่ใจนะฮะ อือฮึ แต่ part นี้ก็น่าจะประมาณนี้ก่อนนะครับ รู้สึกว่าช่วงนี้ยังไม่รู้จะเล่นอะไรอ่ะ มีแต่ Final กำลังคิดอยู่ว่าจะขุดเกมเก่าๆขึ้นมาเล่นนะครับ หรือที่ซื้อไว้แล้วยังไม่ได้เล่นนะฮะ <laughs> เยอะเลยนะครับ โอเค ยังไงวันนี้ก็ต้องจบเท่านี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะ ก็ขอบคุณมากๆครับอ๋อ เป็นเห็นใช่ปะตอนไหนเนี่ย